วันนี้เพ่นสิพามาถักเสื้อตุ๊กตาเนาะค่ะเนาะ เก๋ๆน่ารักค่ะ เป็นเสื้อเอวลอยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะ อันดับแรกเพ่นก็สิถักโซ่ขึ้นมา 40 ครั้งเนาะค่ะเนาะ 40 ครั้งพันหัวเข็ม ก็เอาประมาณตุ๊กตาของเฮาเลยเนาะค่ะเนาะ ว่าตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใดจั่งซี้นะ ก็พันหัวเข็ม ถักขึ้นมา 40 ครั้งเนาะค่ะ 2 3 ค่ะ ก็ถักแบบนี้เลยเด้อค่ะเด้อ 40 ครั้ง ได้ 40 ครั้งแล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาเข็มมาปักตรงจุดเริ่มต้นค่ะ ค่ะ แล้วเกี่ยวปิด เกี่ยวปิดเลยค่ะ แล้วก็ถักโซ่ขึ้นไป 3 ครั้ง 1 2 3 แล้วพันหัวเข็ม ลงช่องถัดไป ปักทุกช่องค่ะ เอฟปักทุกช่องนะคะเนาะ พันหัวเข็ม พันหัวเข็มแล้วลงช่องถัดไป ลงทุกช่องค่ะ ลงจนกว่าสิเสร็จรอบๆนี้เลยเด้อค่ะเด้อ เอาแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็เกี่ยวปิดเด้อค่ะเด้อ 1 2 3 นับขึ้นมา 3 โซ่ในหลักแรกเนาะค่ะเนาะ เกี่ยวปิดค่ะ เกี่ยวปิดตัวซี่เลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็นับโซ่ขึ้นมาอีก 5 ครั้ง 1 2 3 4 5 พันหัวเข็ม ค่ะ ลงช่องถัดไป ก็สิประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ลงช่องถัดไป ค่ะ เว้น 1 ช่องเด้อค่ะเด้อ ค่ะ เพ่นก็สิถักแบบนี้จนว่ารอบหนึ่งเลยเนาะค่ะเนาะ ก็ถักขึ้นมาอีก 2 โซ่ค่ะ พันหัวเข็ม แล้วลงช่องนี้เนาะค่ะเนาะ เว้น 1 ช่องค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เกี่ยวปิดเด้อค่ะเด้อ มาถึงรอบนี้แล้วเนาะ 1 2 3 นับขึ้นมา 3 ครั้งเนาะค่ะเนาะ เกี่ยวปิดค่ะ เกี่ยวปิดลงหลักแรก ค่ะ แล้วนับโซ่ขึ้นไป6ครั้ง 1 2 3 4 5 6 พันหัวเข็มค่ะ ค่ะ พันหัวเข็ม ลงตรงช่อง ค่ะ แล้วก็ลงช่องนี้เนาะค่ะเนาะ พันหัวเข็ม ลงตรงหลักนี้เนาะค่ะ ค่ะ เพ้นกะสิเฮ็ดแบบนี้ไปจนกว่า กะ สิออกมาลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะเฮ็ดไปจนกว่าสิครบรอบเนาะค่ะเนาะ พอมาถึงรอบนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ นับ1 2 3เกี่ยวลงมาหลักแรกเลยเนาะค่ะเนาะเกี่ยวปิดค่ะ เกี่ยวปิดซี่เลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ จากนั้น เราก็นับขึ้นไปเด้อค่ะเด้อ นับโซ่ขึ้นไป6ครั้งค่ะ1 2 3 4 5 6ค่ะ แล้วก็มาลงตรงนี้เนาะค่ะเนาะพันหัวเข็ม ลงตรงนี้เลยเนาะค่ะเนาะเว้น2ช่องค่ะ ค่ะก็จะออกมาลักษณะนี้เนาะค่ะ เว้น2ช่องเนาะค่ะเด้อ เอามาลงให้ตรงกันเนาะค่ะเนาะ ต่อจากนั้นก็นับโซ่มาอีก3ครั้งเนาะค่ะเนาะ1 2 3พันหัวเข็มค่ะแล้วก็ลงช่องนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะพอมาถึงรอบแล้วเนาะค่ะเนาะ1 2 3ก็เกี่ยวปิดเนาะค่ะเนาะ1 2 3ตรงหลักแรกเนาะค่ะเนาะ เกี่ยวปิดเลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เดี๋ยวเราสิมาถัก เสื้อกันเนาะค่ะถักเป็นรอบของสิเป็นตัวลงมาเป็นตัวเสื้อเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็สิใส่แบบนี้เนาะค่ะทาบให้เข้ากันจั่งซี้ค่ะ ก็สังเกตเบิ่งว่า ตรงนี้ก็สิเป็นแขนเขาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอาหม้องนี้ให้มันตรงกันค่ะ1 2เพิ่นก็ใส่1 2เอามาให้มันเป็น หม้องแขนเสื้อเนาะค่ะเนาะหม้องนี้เนาะ 1 2 3ค่ะ ลงช่องนี้ F 3ครั้งเนาะค่ะเนาะ ในช่องตัวนี้เนาะค่ะเนาะ F 3ครั้งค่ะ 1 2 3ครั้งที่4เอาลงตรงหลักนี่เลยค่ะเด้อ ครั้งที่4ลงตรงหลักค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ ก็ลงตรงนี้3ครั้ง 1 2 3ที่4ตรงหลักนี่เนาะค่ะ ค่ะ ถักไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ก็นับ 1 2 3 4 5 6ค่ะ จากนั้นก็พับครึ่งเนาะค่ะเนาะ พับครึ่งให้เขาตรงกันครับด้านหลังเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เกี่ยวปิดตรงนี้เลยเนาะค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะได้เป็นแขนแล้วเนาะค่ะเนาะ จากนั้นก็พันหัวเข็ม พันหัวเข็มลงช่องนี้เลยเนาะค่ะเนาะ 1 2 3ลงในช่องตรงนี้3ครั้งเนาะค่ะเนาะ แล้วครั้งที่4มายึดเกี่ยวกับหลักนี่เนาะค่ะเนาะ 4ค่ะ ก็ ถักมาให้ได้ถึง1 1 2 3 4 4ช่องเนาะค่ะเนาะ พอเฮาถักถึงมา4ช่องแล้วเนาะค่ะเนาะ1 2 3 4เพิ่นก็สิใส่ อีกสีหนึ่งมาร์กไว้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ใส่สีแดงมาร์กไว้เนาะค่ะเนาะ จากนั้นเราก็ถัก เพื่อบ่ให้ลืมบ่ให้หลงแถวเนาะค่ะ จากนั้นเราก็ถักแบบเก่าไปเด้อค่ะเนาะพันหัวเข็ม F เนาะค่ะเนาะ F 3ครั้งลงในช่องเนาะค่ะเนาะ 2 3แล้วก็พันหัวเข็มลงตรงหลักนี่เด้อค่ะ ก็เป็น4ครั้ง ช่อง1 2 3ครั้งที่4ก็ลงตรงหลักเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเพ็ญสิเฮ็ดรอบๆให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้วเฮาก็ถักหม่องแขนมาได้1 2 3 4 5 6 6ช่อง6ช่องคือกันแล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็พับ ให้ตรงกันเด้อค่ะเด้อ ค่ะพับให้ตรงกันให้ตรงแขนเขาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็เอาลงตรงนี้เลยเนาะค่ะเนาะตรงที่เฮาหมายไว้เนาะค่ะเนาะ ตรงที่มาร์กไว้เนาะค่ะ ค่ะจากนั้นก็พันหัวเข็ม พันหัวเข็ม ก็เอามาลงช่องนี้เนาะค่ะเนาะ ถัก F ขึ้นมาเหมือนเดิมค่ะ ถัก F ลงช่องนี้3ครั้งเนาะค่ะเนาะตรงหลักอีก1ครั้งเป็น4ครั้งค่ะ พอเราได้ช่องหม่องช่องลำตัว4ช่องแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ จะพันหัวเข็มลงตรงหลักเนาะค่ะเนาะตรงหลัก ค่ะจากนั้นก็ เอาจิ้มลงตรงแขนเขานี่เด้อค่ะเด้อ ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ รอยต่อแขนนี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้วเอาเข็มสอดเข้าไปตรงนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ เอาเข็มสอดเข้าไปตรงแขนนี่เนาะค่ะเนาะ ก็ถักเอฟขึ้นมาสิเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ แล้วก็พันหัวเข็มอีกรอบเนาะค่ะเนาะ พันหัวเข็มอีกรอบ เอามาลงหลักนี่เนาะค่ะเนาะ ตรงนี้เนาะค่ะ ค่ะ ก็จะได้ช่วงลำตัวเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็พันหัวเข็ม พันหัวเข็มเอามาลงช่องนี้เด้อค่ะเด้อ ช่องนี้เนาะค่ะ ค่ะ ช่องนี้ค่ะ ตรงช่องว่างๆนี่เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตรงช่องว่างๆนี่ ค่ะ ค่ะ ก็จะได้ลักษณะนี้เนาะค่ะเนาะ มาได้4ช่องนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เราก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ตรงที่มาร์กไว้เราก็เอาออก ตรงที่มาร์กไว้นี่เป็นแขนเขาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็ถักเหมือนเดิมค่ะ เอาลงตรงนี้เลยเนาะค่ะเนาะ ตรงนี้ค่ะ พันหัวเข็มก่อนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ แล้วก็กลับมาแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เอาเข็ม พันหัวเข็มแล้วก็เข็มเกี่ยวตรง กลางแขน แล้วก็ถัก F แล้วก็หมุน หมุนมาได้ลักษณะนี้แล้วก็พันหัวเข็มมาลงตรงหลักนี้เนาะค่ะเนาะ หลักนี้ ค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม มาลงตรงช่องนี้เนาะค่ะเนาะ ช่องว่างๆนี้เนาะค่ะเนาะว่างๆนี้ ค่ะ ตรงช่องนี้เนาะค่ะเนาะว่างๆ แล้วก็เกี่ยวหัวเข็มเนาะค่ะเด้อพันลง ตามช่องแบบนี้เนาะค่ะเนาะก็จะออกในลักษณะนี้เนาะค่ะ ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ เราก็จะเกี่ยวปิดตรงนี้เลยนะคะเด้อ ปิดเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เก็บงานเก็บปลายได้เนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิได้เสื้อตุ๊กตาสวยๆน่ารักน่ารักเนาะค่ะเนาะ เสื้อถักง่ายๆเนาะค่ะเนาะเสื้อตุ๊กตาค่ะ เพื่อนๆท่านไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมค่ะ